สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บตัวอาร์ทิเมียจากไข่อาร์ทิเมียกันนะครับ โดยที่ผมซื้อไข่อาร์ทิเมียมาเป่าเองเพื่อจะเป็นอาหารปลานะครับ นี่ครับตอนนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ยังทดลองใช้อยู่ ถือว่าก็ออกมาให้ลองใช้ได้ครับ ตัวนี้เลยราคาไม่แพงครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ให้ลองใช้ได้ครับ ที่ที่ผมเป่าไข่อยู่ตรงนี้ครับ ผมใช้เป็นออกซิเจนหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว แยกเป็นสองทาง อันนี้ของผมจะเป็นสำหรับมื้อเช้าเดี๋ยวผมจะให้อันนี้ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นมื้อเย็นครับ ที่ผมกลับมาจากทำงานแล้วผมจะให้ก่อนอื่นนะครับ มันจะเป็นแบบวาล์วนะครับ ผมแบ่งลมให้ออกเท่ากันสองฝั่งครับ อันนี้จะเป็นที่ผมจะให้ผมก็จะปิดวาล์วก่อน